ครับอืม
ไป สามสองหนึ่งอ่ะอีเวนต์แตกห้างแตกไป
อ่ะ เออเมื่อวานเห็นไปออกอีเวนท์ที่นครศรีธรรมราชห้างแตกมีกี่ชั้นคนยืนเต็มทุกชั้น
ครับ
ยังไงเล่าสิ
เหมือนเป็นเมื่อวานถ้านับน่าจะเป็นอีเวนต์แรกที่เป็นอีเวนต์เปิดแบบเปิดจริงๆครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมเริ่มออกงานมันเริ่มเริ่มจากงานปิดก่อน
อืม
อ่า
อืม
แล้วผมก็ว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมแหละ ผมว่าศิลปินทุกคนน่าจะเป็นแนวเดียวกัน
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนาน แล้วบวกกับแบบต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเลยพี่
ไม่ได้
เพราะว่าแบบแทบไม่ได้ไปเลยครับ
เออ ตกใจไหมพี่ต่อเนี่ยไปอีเวนต์ต่างจังหวัดด้วยแล้วแบบโอ้โหแฟนๆแซวว่าเราแบบ mass ไปกระจายกลุ่มแบบต่างจังหวัดแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับ รู้สึกขอบคุณพวกเขามากที่เขาแบบมา เพราะว่าบางเห็นเขาแบบประกาศบนงานบอกบางคนมาตั้งแต่ตีห้า
อืม โอ้
ใช่ผมไม่รู้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นงานที่มันจัดมาตั้งแต่เช้า
เพื่อจับจองพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วผมมาไปตอนบ่าย
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบจริงๆก็รู้สึกอยากอยู่ให้นานกว่านี้ เพราะผมอยู่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
ใช่คือแบบตอนตอนภาพที่เราเห็นตอนแรกพอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือรู้สึกเลยว่าอยากอยู่ให้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราก็อยากให้เขาคุ้มเหมือนกัน
เวลาเดินไปไหนมาไหนเขามีแบบว่าแบบพี่ต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืม
มีบ้างครับ แต่ว่ามันลดลงเยอะ เพราะว่า
<laughs> ทำไมลูกเออ
ใช่ไหม พวกเราต้องเข้าใจกันแล้วกัน
อ่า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 
ใช่เรา
ส่วนมากส่วนมากเขาตะโกนเรียกอะไรพี่ต่อหรือใต้ล่าคะเราเรา
ปนปนกันครับ
อ่า
แต่ว่าใต้ล่าเนี่ยจะแบบ ดังมากๆแบบเสียงแบบเรียกใต้ล่าแบบเต็มปากอ่ะ
ดังมาก
อ่า
อ่าอ่า
เออ
ปกติกับต่อนี่เขาเรียกอะไร
บรรยากาศห้างแตกเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ห้างแตกนี่เออกับเราเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับพี่ มันก็
เออแต่ครั้งนี้พูดได้เต็มปากแล้วนะ
มัน ผมว่ามันมันไม่ได้ขึ้น มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวครับมันทั้งวันที่เวลา
อืม
แล้วก็แนวของงานที่จัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน
อืม
มันมันบวกบวกกันครับ
แต่ครั้งนี้ก็คือพูดได้เต็มปากว่าต่อห้างแตกแล้วนะพระเอกห้างแตกนะ
พี่พูดนะครับ
รับไหมพี่ก็พูดแล้วเรารับไหม
เราไหมล่ะ
ก็ถ้าพี่อยากส่งมาผมก็
เออ แล้วพี่ต่ออย่างเงี้ยพอมันถึงแบบในมุมของการเป็นนักแสดงการที่ละครเราเป็นที่รู้จักแล้วไปไหนคนเรียกเราเป็นชื่อในละครอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันรู้สึกดีจริง ๆ ครับ มันเหมือนกับมันมากกว่าคำว่าหายเหนื่อย คือตอนตอนวันที่ทำอ่ะ ยิ่งใครที่เคยเล่นเล่นกับผมมาจะรู้ว่าแบบ เป็นคนใส่เต็มอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเหนื่อยมาก
อืม
แต่วันที่มันแบบประสบความสำเร็จ เราก็จะยิ่งแบบรู้สึกหายเหนื่อย แล้วมันจะยิ่งหายเหนื่อยที่สุดเลยคือ ทุกเรื่องที่ผมเล่นมา ผมจะใส่สาร ไว้เสมอ
อืม
เวลาสารนั้นมันยิ่งถึงคนดูยิ่งใต้ล่าชัดมากว่าแบบ meaning ที่เราพยายามส่งไปถึงคนดูมัน มันค่อนข้างไปถึงเยอะมาก เยอะมากจริงๆเลย
อืม พอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบด้วยความเราใส่เต็มหรืออะไรเงี้ยพี่ต่อมันมีผลกระทบกับสุขภาพเราบ้างไหม
ก็
ทำงานหนักๆอะไรเงี้ยใส่เต็มทั้ง inner ต้องใช้พลังข้างในอะไรเงี้ย
เนี่ยฮะ วันเนี้ยฮะต่อมไขมันมันอักเสบในตา
อ๋อเหมือนตาอักเสบใช่ไหมต้องต่อม
ใช่ใช่ ก็มีบ้าง
หมอบอกว่าเพราะอะไรเพราะพักผ่อนน้อยหรือความเครียดหรืออะไรยังไง
ผมคิดว่าใช่ครับน่าน่าจะแบบเพราะว่าช่วงนี้ผม ผมเดินสายเยอะครับแบบ
เออ
แบบไปนู่นไปนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วรักษายังไงลูกตอนนี้
ก็ซื้อยามาทาซื้อยาหยอดกินยาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่ว่าก็ไม่ได้อักเสบรุนแรง
ไม่ได้รุนแรงถึงขั้น
ไม่ไม่
ใช่ไหม
ต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ครับ
เคยเป็นอยู่แล้วหรือยังไงคะพี่ต่อ
ผมว่าทุกคนเคยนะ
อืม
แบบเวลานอนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาครับ
เออ
แล้วมันจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ไหมอะหมายหมายความว่าอาการอะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคต
เออ
อนาคต
ระยะยาว
อันนี้เดี๋ยวขอถ้ามันไม่ไหวแล้วผมไปหาเดี๋ยวผม ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จริง
<laughs> ตอนนี้ยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ตอนนี้โอเคอยู่ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะเข้าเรื่องประเด็นค่ะ
อ่ะพี่ต่อถามถึงแฮชแท็ก เลยที่ก่อนหน้านี้มันมีแฮชแท็กว่าไล่ศิลปินอื่นคนคนอื่นทำไม
ไล่ศิลปินคนอื่นทำไม
ใน
ดราม่านี้
ซึ่งในนั้นมันคือเราที่ถูกแบบเหมือน
มี
ฮะอีกแล้วผมอีกแล้วเหรอ
แฟนคลับ
ใช่ใช่
เออแฟนคลับ
มัน
ก็เป็นเป็นต่อกับ
คู่จิ้นที่เขาบอกว่า
พี่ต่ออยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วย
บูที่เราไปออกอีเวนต์เอ็ม ซี เอ็ม มาลูก
อ่า
เออแล้วเขาแบบอ่ะพี่
อืม
ครับ
ต่อขยับหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
อ๋อ
ที่อยากให้เขา
บ้าง
แล้วมันก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นเนาะ
ร่วมเฟรมเขา อะไรเงี้ย
อ่ะจบได้คำถามที่ต่อไป
อ่าโอเคค่ะ
ผม จริงๆผมไม่เห็นทั้งหมดหรอกครับผมก็เห็นเท่าที่คนแบบคนดูแลคนรอบๆตัวผมส่งมา
อืม อืมอืมอืมอย่างอย่างวันนั้นเองปฏิกิริยาที่เราที่เราถูกแฟนคลับเขาบอกว่าพี่ต่อขยับหน่อยเราเรารู้สึกยังไงบ้างคะนะวันนั้น
ตอนตอนอืม
คือผมรู้สึกว่าผมพยายามทำความเข้าใจพี่พี่เขาอยู่
อืมอืม
เอาตรงๆเลยคือเราเราไม่ได้โกรธกันนะผมไม่ได้ชอบทะเลาะกับใครอ่ะ
อ่าฮะ
เออเออ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ ผมกำลังเล่นกับแฟนคลับอยู่
อ่า
ทุกคนเลย
อ่ะ ก็มีแฟนคลับเราด้วยอยู่ตรงนั้น
แล้วแล้ววันนั้นอ่ะมันมันเป็นงานรวม
อืม
ผมหาไม่เจอหรอกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างผม
อืม
อ่า
ก็จะแบบพยายามเล่นรวมๆแล้วเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเพราะตอนนั้นเสียงมันดังมากพี่
อืม
อืม
แบบมันมีเสียงแบบเงี้ยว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 เข้ามา
อืมอืม
เออเออเออ
ผมก็เลยแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่า ภาพที่เราพยายาม ตอนที่เราโดนโดนเขาพูดว่าให้ขยับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็ไม่ได้ได้ยินชัดขนาดนั้นว่าแบบเขาพูดมาว่าอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่คือเหมือนกับผมก็อยู่กับบูอะฮะ
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าบูอะก็คอยกระซิบว่าแบบอ๋อพี่
ออกหน่อย
ผมได้ยินคือผมอะมัวแต่
เออเออ
concentrate แฟนแบบคือ
อ่า
ปกติผมไม่ concentrate อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยาก
เออเออ
concentrate ข้างหลังก่อนเพราะเขาไม่เห็นเราอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใช่ ก็ก็เลยขยับแล้วผมก็พยายามทำความเข้าใจเขาเพราะว่า เราไม่อยากโกรธกันผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รักศิลปินของตัวเอง
อืม
ขนาดเราเรายังอยากถูกรักเลย
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เลย ก็เลยพยายามเข้าใจเขามั้งครับเพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ
อืม
ดราม่า
เออเออ
ว่ามันจะเกิดขึ้น
ตอนตอนที่พอเรารับสารแล้วว่าเอ้ยมันคือแบบเออให้เรากระเถิบออกมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกต่อมันมันมีผลอะไรไหมเพราะแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยณ
การไล่
moment นั้นน้องจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ความรู้สึกณตอนนั้น ต่อรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าต่อเสียใจเสีย self
จริงๆแค่เป็นห่วงผมผมก็ขอบคุณแล้วครับ
อืม
แต่แบบหมายถึงว่า ผมก็พยายามคิดหลายๆมุมอ่ะคือผมไม่อยากคิดด้านเดียวแล้วก็ไม่อยากแบบรู้สึกแบบ
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรใจแคบเหรอ
เออ
เออเอาพูดตรงๆก็คือผมไม่ได้อยากใจแคบบอกแล้วว่าเราไม่ได้ชอบปะทะหรือไม่ได้ชอบมานั่งมีปัญหากับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างอย่างวันนั้นเราเราได้ยินคำพูดมันรุนแรงไหมคะหรือว่าแบบเขาพูดด้วย
ด้วยอารมณ์
ฟังนะ moment
น้ำเสียงแบบ
ด้วยน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นอะไรเงี้ย
สถานการณ์ตรงหน้างาน
ก็ ก็มี feeling แหละครับ
อืมอืม
อ่า
แต่ไม่ใช่ feeling ที่แบบ คือความรู้สึกที่เราได้รับมันไม่ได้ negative ขนาดนั้นอะ
อ่าอ่า
มัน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 ไม่ใช่ว่าแบบ เขาว่าเราอยู่อะมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเอาจริงเวลาผมอยู่ต่อหน้าแฟนคลับคือ เวลาโดนผมผมโดนคนน่ารักใส่อะ
อืม
อืม
ผมจะไม่ค่อยคิดหรอกเพราะว่า
อืม
มวลรวมตอนนั้นมันน่ารักอยู่อะไรเงี้ย
อืม
จากประเด็นนี้ต่อได้คุยกับใครไหมคะน้องบูหรือว่าน้องซีน้องนุนิวอะไรอย่างเงี้ยเขาโทรหามาขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เห็นว่าน้องทั้งสองโทรหา
จริงๆยังไม่ได้คุยกับบูเลยครับ
เออ
แต่ว่ามีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับพี่ซีแล้วก็นุนิว
เออ
จ้ะ
เขาว่าไงบ้าง
อืม
เขา
คือ ก็ดีครับจริงๆวันนั้นนะผมพูดกับกับพี่กับน้องเขาว่า จริงๆแค่นึกถึงอะผมก็ดีใจแล้ว
อ่า
อืม
เพราะจริงๆถามว่าผมแบบ ผมพยายามไม่ได้แบบไปคิดเล็กคิดน้อยอะ
อืม
ถ้าพูดตรงๆแล้วแบบว่าแล้ว เราก็เหมือนเพื่อนร่วมอาชีพกันเราแล้วอย่างผมกับพี่ซีอะผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไม่รู้จักกัน
อืม
คือผมผมก็เคยรู้จักจากพี่ๆที่เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อน
อืมอืมอย่างอย่างตอนเขาโทรมาเขาอืมเขาพูดยังไงบ้างเอ่ย
อ่า ความความห่วงเขาเออเขา ยังไงบ้างขอโทษเราเลยหรือว่าเขายังไงคะ
เขากังวล
พี่เขาไม่สบายใจ
อืม
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าวันนั้นอ่ะ เขาโทรมาแล้วผมอยู่ใต้ดินสัญญาณมันไม่ค่อยดี
อ๋อเออเออ
แต่ผมก็พยายามฟังเท่าที่แบบโอเคแล้วผมก็
เออ
ก็รับความรู้สึกเขาจริงๆเพราะว่า คือวันนั้นอ่ะตอนที่เราเจอกันเขาก็น่ารักกับผมมา
อ่า
อืม
อย่างอย่างอย่างนะวันนี้เองคือเราก็ไม่ได้มีแบบความโกรธหรืออะไรกับกับตัวทั้งซีทั้งนุนิวเองเลยใช่ไหม
มันงงมากกว่าพี่
เออ
อืม
คือผมไม่ไม่เคยเจอ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้
อืม
อืม
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันผมว่า
อ่า
มันมันมันก็สอนให้เรารู้แบบว่าไม่ใช่แค่ว่า ไม่ไม่ใช่แค่เข้าใจอ่ะหมายถึงว่ามันก็สอนแบบให้เราเขาเรียกว่าอะไร เราก็จะได้ทำตัวถูกอ่ะ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
จังหวะอะไรต่างๆเราได้รู้กันมากขึ้นเออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ต่อคิดไหมว่าแฟนคลับที่ที่ action ขนาดนี้เขาอยากปกป้องเรา
action ไหน
action เรื่องแฮชแท็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับของต่อเพราะเขาอยากปกป้องเรา
แฮชแท็กเพราะมันดันขึ้นเร็วมาก
คือผมมันไม่ได้อ่านขนาดนั้นไงแต่ว่าผมได้ยินเพราะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบมันก็
จ้ะ
ไม่ใช่ น้อยอ่ะ
อืม
เออมันมันก็มีปริมาณนึงเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
คือ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า ใครที่รู้สึกดีกับผมอะผมขอบคุณหมดเลย เพราะจริงๆผมไม่ได้มานั่งคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกมากกว่าว่าผมเลือกเก็บแต่พวกความรู้สึกที่ดีพลังงานที่ดีเพราะผมก็ยังต้องมีวันพรุ่งนี้ต่อๆไปอะไรเงี้ย
อืม
เคยเจอ
อืม
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ระหว่างไปงานอะไรแบบนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่มาจากตัวเองครับ
เออ
ไม่ค่อยมาจากคนอื่น
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเช่น <laughs> ออกงานแล้วลืมพูดอันนี้
อ่าแล้วน้อยไป
เออ
โอ้โหพี่สามวันอย่างต่
เออ
เออ
เป็น perfectionist เหรอ
ำยิ่งยิ่งเออยิ่งถ้าเกิดว่ามีแบบพี่ที่แบบเป็นผู้จัดการเราเริ่มพูดว่า
เออ เออ
วันนี้พลาดอันนี้ไปนะเอาละในใจคือแบบห่อเหี่ยวแล้วทำไมวะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวทำไม
ทำไมวะต่อ ทำไมแบบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
แต่แต่แต่โดยรวมก็แบบไม่ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะที่ที่ผ่านมา
ใช่แล้วผมผมผมอยากบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยผมยิ่งไม่คิดมากเลย
อืม
ดูอย่างเรื่องใต้ล่า tie-in เลยละกัน
อืม อืม
ยังไงเออ
คือทุกคนผิดได้ครับพี่
อืม
เออ
จริงๆมันมันไม่มีใครถูกตลอดเวลาหรอกแม้แต่ตัวผมเองผมก็ผิด
อืม
ผมก็ผิดอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย
เออเพราะฉะนั้นในมุมของการที่เป็นศิลปินและ ser service แฟนคลับอะไรเงี้ยต่อหลังจากนี้มันก็เลยเหมือนแบบเราเราก็เลยได้บทเรียนตรงนี้ด้วยไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องดูจังหวะโอกาสด้วยหรืออะไรยังไงครับ
ผมไม่เคยอ่ะ
เออ
อ่า
ก็เลยไม่รู้
หมายความว่าไม่ไม่เคยแบบ service ขนาดอะไรไงใช่ไหม
ขนาดนั้น
คือสำหรับผมอ่ะแฟนคลับมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เขาเป็นครอบครัวเรา
อืมอืม
คือผม treat เขาเป็นเป็นอย่างนั้นเลยมากกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าผมผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเรียกว่า service หรือยัง
อืม
อ่า
แต่เราก็พยายามแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
เออก็แบบทักทายยิ้มให้อะไรอย่างงี้บอกไม้บอกมือไป
อืมพยายามแบบไม่ให้เขารู้สึกว่าเขา มาทำไม
เออเออ เออ โอเค เป็นไงเอาจะเอาไหมล่ะ
เอาก็ได้
อ่ะจะเอาไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ถามไหม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟครับพี่ต่อ
เอาไหมเอาอะไร
อะไรอ่ะ หมด